สวัสดียามเช้าครับ วันนี้ก็เป็นเช้าอีกวันที่ เบื่อๆนะครับ ก็ไม่รู้จะไปทำอะไรนะครับ วันนี้ก็ถึงคิวแล้วล่ะ ที่จะมาเปิดไอ้ตัว ปลากระป๋องนะครับ ปลาซาร์ดีนย่างย่างนะครับในซอสทาบายากินะครับของโกลเด้นไพเดี๋ยววันนี้มาลองกินดูครับว่าเป็นยังไง ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ ไม่รู้จะทำอะไรเนาะก็เลยจับกล้องมามาถ่ายเล่นๆกันนะครับ ใครที่ อยู่บ้าน มีกิจกรรมอะไรที่ทำให้รู้สึก มันหายเบื่อหายเซ็งเนี่ยก็แนะนำกันเข้ามา บ้างนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยอยู่บ้านมาโอ้โหก็ สามสี่เดือนแล้วนะครับ ก็เลย รู้สึกเบื่อมากเลยไม่รู้จะทำอะไรนี่ก็ อยู่เฉยๆกับฟุ้งซ่านนะครับวันนี้ก็สั่งเออสั่งโต๊ะ <coughs> ปิกนิกมาเพื่อที่จะ เปลี่ยนมุมในการกินข้าวให้มันให้มันหายเบื่อนะครับ แล้วก็ สั่งของแปลกๆที่จริงๆคนอื่นเนี่ยอาจจะเคยกินแล้วแหละแต่ว่าผมเนี่ยไม่ ไม่เคยกินนะครับ ก็เลยลองลองละเริ่มเริ่มเริ่มสั่งอะไรที่ไม่เคยกินมาเพื่อเปลี่ยนรสชาตินะครับไม่งั้นอยู่แต่บ้านเนี่ยมันกินแต่ไข่กินแต่ไส้กรอกกินแต่ ของซ้ำๆนะครับ มันทำให้รู้สึก เบื่อนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าปลากระป๋องโกลเด้นไพที่เป็น ซอสทาบายากิเนี่ยมันเป็นยังไงมามาเปิดกัน เอ้ยจ้ะ โอ้โหนี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่นี่นี่เป็นอย่างนี้นะครับ โอ้โหหกไปแล้ว ปลาย่างในซอสทาบายากินะครับ เดี๋ยว น่าจะหกเทเลยดีกว่าเนาะเทเลยปั๊บ เทให้เห็นกันชัดๆไปเลยนี่ครับ อันนี้ก็ อยู่ประมาณกระป๋องละ สี่สิบสาม บาทนะครับ แล้วก็ มีกาแฟกับคุกกี้ด้วยตอนเช้าๆนะคุกกี้ทุเรียนโอ้โห เดี๋ยวลองกินดูนะครับ อ่ะนี่ครับเป็นอย่างนี้หน้าตา วันก่อนก็ลองเอาไส้กรอกจีนมาทานละจริงๆเนี่ยก็เป็นการกินที่ค่อนข้างช้าเพราะนี่ก็เพิ่งหกโมง หกโมงประมาณ กำลังจะเจ็ดโมงแหละผม กินกันเช้าๆนิดนึงเพราะว่าเพิ่งออกกำลังกายเสร็จนะครับ ก็ชัดเจนครับกลิ่นปลา กินไกลๆเนี่ยมันก็มี คาวๆนิดนะเดี๋ยวลองกินดูก่อนเนาะ อืม อืม ก็ได้นะ <coughs> หวานหวาน เค็ม กลิ่นก็ ปลาซาดีนนะครับก็ คล้ายๆปลาในในซอสมะเขือเทศกลิ่นมันก็จะออกคาวๆหน่อย ถ้าพูดถึงมันมีปลาอยู่ยี่ห้อหนึ่งที่เป็นตัดเป็นท่อนๆกระบอกกลมๆบ้านเราอ่ะที่เป็นแห้งๆอันนั้นอร่อยกว่า แต่อันนี้ก็ไม่เลวครับไม่เลวก็กินถือว่ากินได้ เดี๋ยวเรามา กินคำนะครับ ลองดูนี่คำใหญ่ๆเลย อืม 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 ไม่เร็วครับไม่เร็ว หวานหวานนะครับ ถ้าใครที่กินปลา ไม่เก่งเนี่ยก็อาจจะรู้สึกมีกลิ่นคาวหน่อยแต่ว่าผมเป็นคนชอบกินปลา ถึงจะมีกลิ่นผมก็ได้อะก็ก็คล้ายๆกลิ่น เพื่อปลากระป๋องในซอสมะเขือเทศนะครับ ถ้ากินจนคุ้นชินแล้วก็ไม่มีปัญหาแต่ว่า <coughs> เนี่ยมันก็ได้ประมาณประมาณ น่าจะสามตัวเนาะ สี่สิบกว่าบาทมันก็ค่อนข้างที่จะมีราคาพอสมควรแต่ถ้า ใครที่ไม่เคยกินเนี่ยก็ลองสั่งมากินดูครับ อลอง เปิดประสบการณ์ใหม่ๆกับการกินนะครับเดี๋ยวผมก็จะสั่งเพื่อโชยุ อ่าแล้วก็จะสั่งเป็นมิโซะ มากินอีกนะครับเดี๋ยววันหลังมาถ่ายดูแล้วเดี๋ยววันหลังจะถ่าย ปลากระป๋องซอสซอซี่อันนั้นเป็นปลาทอดอันนั้นอร่อยผมชอบมากเป็นปลาทอด ค่อนข้างเหนียวหนึบแล้วก็ไอตัวซอสซอซี่เนี่ยมัน มันคลุกกับข้าวแล้วอร่อยแต่มันเค็มจัดเลยทีนี้ต้องมีผัก แล้วต้องกินข้าวเยอะๆมื้อเช้านี่คงจะไม่ไหวนะครับ มาครับแล้วก็ ยังมีกาแฟอีกหนึ่งแก้วนะครับเดี๋ยว เช้าๆอย่างนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเราจะมานั่งกินกาแฟแล้วก็เลยพอดีมีปลากระป๋อง ก็เลย อยากจะมานั่งถ่ายให้เพื่อนๆดูครับว่าไอตัว ปลาย่างในซอสทาบายากิเนี่ย มันรสชาติเป็นยังไงนะครับอร่อยหรือไม่อร่อยยังไงแต่ว่า ผมเนี่ยก็คงไม่สามารถที่จะตัดสินปากคนอื่นได้นะครับต้องลองซื้อมาชิมดูครับว่ามันเป็นยังไงครั้งหนึ่งในชีวิตครับลองเปิดประสบการณ์ในการกินดูครับ เดี๋ยวเรากินกาแฟหน่อยนะครับ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรครับคงจะมีเพียงเท่านี้แหละครับเดี๋ยววันหลังมีอะไรเด็ดๆอะไรแปลกๆก็จะ มา เปิดให้กินหน่อยนะครับตอนนี้ผมก็ เออสั่งแบตเตอรี่ผมยาวไม่กล้าไปตัดผมเพราะว่าโควิดเยอะเดี๋ยวจะมาตัดผมเดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูแล้วก็สั่งเครื่องออกกำลังกายมาอีกหนึ่งเครื่องแล้วลงแล้ว สี่พัน สี่พัน กว่าบาทนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมาจะถ่ายดูนะครับเดี๋ยววันนี้ก็คงจะต้องลาไปเท่านี้นะครับเดี๋ยววันหน้ากลับมาพบกันใหม่ครับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ